สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมช่องสาวนางพาลุยนะจ้า มื้อนี้สาวนางกับบ่าวเตี้ยกับพาพี่พาน้องเข้าป่าหาเก็บเห็ดคือเก่าล่ะจ้า มื้อนี้เข้าป่าตอนสายๆ แน่เลยจ้า ก็มาลุ้นมาชมเบิ่งจ้าว่าสาวนางสิหมานหยังเนาะ มาตอนสายๆ นี่จ้ะ ไปกันเลยจ้า มื้อนี้สาวนางเอาขาเห็ดมานำเด้อพี่น้อง ขาเห็ดตัดอยู่บ้านหมู่บ้านนี่ค่ะ เอามาไว้ป่านำ เอาขึ้นมาไว้เป็นเชื้อในป่าคืนเนาะค่ะ เป็นเชื้อ ไว้นำเหง้ายูคานี่แหละ มาจ้า บัดนี้เห็ดตับเต่าดอกแรกแหกหมานของสาวนางพี่น้อง ดอกแรกแหกหมานของสาวนางมื้อนี้จ้า นี่ ตับเต่างามๆ เลยค่ะ ดอกที่สองของเฮามาแล้วจ้า งามๆ ที่สอง ดอกที่สามจ้า บัดนี้ ที่สาม หมานอยู่ค่ะ มื้อนี้หมานอยู่ เข้าป่าตอนสายๆ เด้อจ้า มื้อนี้ ป่าเงียบแฮงค่ะพี่น้อง มื้อนี้บ่มีคนมาเลยค่ะ เงียบ เห็ดผึ้งขมดอกแรกของเฮาจ้า มื้อ
กำลังเข้ามากำลังเห็นดอกแรก ผึ้งทามเป็นหุบสีหวานๆ แหน่จักหน่อยแล้วล่ะ เบิ่ง ดอกบ่งามจักหน่อยพี่น้อง มันฝนบ่ตกใส่เนาะ นี่ บ่งามแต่ว่าเอาได้อยู่ดอก บ่ทันนี่ปานใด นี่ เห็ดตับเต่า ดอกแรก สองดอกแรก มันหมานเด้อมื้อนี้ เห็ดตับเต่า คือมาบ่งาม น้อยบานๆ พู้น ดอกหนึ่ง อยู่เทิงพู้น ก็คือกันนะครับ ดอกน้อยๆ มันเห็ดขมก็ยังมีเหลืออยู่นี่ นี่ เห็ดขมก็ยังพอมีอยู่นี่ เบิ่งก่อน รอเบิ่งเห็ดขมก่อน คันมันพอมีก็สิเบิ่งสิได้หลายส่ำใด เห็ดแล้ง เห็ดแล้ง เห็ดตับเต่าแล้ง ดอกงามๆ มีดอกเดียว
พ้อเห็ดตับเต่าน้อยสองดอกจ้า มื้อนี้ จ้ะ เห็ดผึ้งขมดอกสวยๆ เลยจ้ะ จ้ะ สีม่วง
เห็ดตับเต่าครับ ยามเห็นมาแต่ไกลเด้อ ดอกบานเด้ อู้นไปทางไหน จักดอก โอ้ย สองดอกบ่ มีดอกใหญ่กับดอกน้อย ยามเห็นมาแต่ไกลเลย นี่ดอกน้อยเพิ่น ดอกใหญ่ บานเต็มที่เลยตัวนี้ แต่ว่าพอเอาได้เนาะ พอได้ ดอกใหญ่เลย
เห็ดตับเต่าอยู่ข้างเห็ดขมจ้ะ เก็บเห็ดขมแล้วก็มาเอาเห็ดตับเต่าจ้ะบัดนี้ ตับเต่ากำลังงามๆ เลยค่ะ ไปเอาเห็ดขมอีกจ้า อู้ แข็งดีขนาด
เต่าน้อย ดอกหนึ่ง โอ้ย นี่ดอกหนึ่ง นี่อยู่ทางในอีกดอกหนึ่ง สองดอกตัวนี้ ติดกัน โอ้ย น้อยแต่เนาะ เห็ดขมครับ บาน บานแฮงแล้วตัวนี้ ว่าดอกนี้งามๆ ทางใน แหม ดอกนี้ไหม ขาไหม ขาบักใหญ่เลย
เห็ดขมดอก เห็ดขมดอกงามๆ ก็ยังมีอยู่จ้ะ ยังเหลืออยู่ เห็ดขมอีกจ้า นี่ดอกหนึ่ง
บ่ทันได้ไปฮอดทางนั้น
นี่ดอกหนึ่ง
ดอกใหญ่ปานใด โอ้ บานตัวนั้น
ดอกน้อยแต่ว่าบาน แข็งดีอยู่ ดีแต่อันฝนบ่ตกใส่ เอาได้
ยังคือย่างเตะมา
อุ้ย บ่เห็นเนาะ
นั่น
นั่น โอ้
เก็บเอาแต่ดอกอยู่ฟากกัน
เก็บเอาแต่ดอกนั่น บัดนี้ดอกนี่มาเตะไปเลย
เออ
โอ้ เห็ดตับเต่าน้อย บ่เห็นเนาะ ดอกน้อยโพด เห็ดขมดอกนึงจ้า เห็ดขมกับเห็ดตับเต่าอยู่นำกันพี่น้อง ไปเอาเห็ดตับเต่าจ้าบัดนี้ ตับเต่าน้อยสองดอก เกิดอยู่ข้างกันเลยค่ะ จ้ะ เห็ดขมดอกงามๆ เลยค่ะ หมานแน่แล้วจ้า อยู่ข้างกันมาอีกจ้าบัดนี้ เห็ดขม ตับเต่างามๆ เลยจ้า เห็ดตับเต่า อู้ จักดอกนี่ สามดอกจ้า สามดอกติดกัน อู้ งามจ้ะ งามงาม แนมเห็นแต่ไกลเลยค่ะ เอาได้บ่ อู้ ดอกงามๆ พู้น ข้างในก็มีดอกหนึ่ง ใหญ่เลย ขมจ้า สองดอก อู้ ยังกินขาเพิ่น บ่ได้ตัดขายากเลยค่ะนี่ มีแนวตัดให้แล้ว
เดี๋ยวอยู่ในเหง้าไม้กับกิน
อ่ะ เดี๋ยว สาวนางเอาเห็ดตับเต่างามก่อน อุ้ย ดอก ดอกงามแฮงจ้ะ ดอกนี่ อู้ ยุงหลายแฮงมื้อนี้ อู้ ดอกมันอยู่ในเหง้าไม้ โอ้ย มีอันแมงลักกินขาเพิ่นแล้วนี่ ยังแต่ดอก ตับเต่าจ้า เอาเห็ดขมจ้าพี่น้องบัดนี้ โอ้ ขาบ่ได้ตัดยากเด้อขานี่ พุ้นน่ะ ของใหญ่ เห็ดตับเต่าใหญ่
โอ้ ไม่ใช่หลงป่ามื้อนั้นตัวนี้
นั่น เห็ดตับเต่าใหญ่
โอ้ ได้เบิ่ง แม่ใหญ่เสื้อแดง แม่ใหญ่หลงป่าแล้วได้เห็ดตับเต่าใหญ่
ตับเต่าใหญ่เห็นบ่นี่
เออ ยังเสย
นั่น เห็ดขมก็อยู่นำกัน
โอ้ ได้หลายแล้วตัวนี้
นั่น หมานแล้ว
หมานแล้ว เอา หาต่อไปอีก
เห็ดขมจ้ะ เห็ดขมหมู่หนึ่งจ้ะ สามดอก บรรยากาศป่าพี่น้อง เงียบเหงาแฮงจ้ามื้อนี้ บ่มีคนมาเลย เงียบเหงา เงียบเหงาจ้า เห็ดวายแล้วเนาะค่ะ มันหายากแล้ว บ่มีคนมาแล้วมื้อนี้ ป่าอย่างเงียบเลยค่ะ มาแน่อยู่พี่น้อง ไปหาไปอีกเนาะค่ะ หาได้ตื่มกันเนาะ ไป พี่น้อง พ้อเห็ดขมหมู่ใหญ่จ้าบัดนี้ งามๆ เลย
ไว้ก่อนเด้อ จั่งเลือกเอา ฮะ อันนี้บานแฮงอยู่
ก็สิมีดอกได้บ่ได้ล่ะ เอา เลือกเอา นี่ดอกงามๆ
พอดีไปฮอดบ้านเป็นน้ำ
<laughs> บ่ เพิ่นก็สิบ่ปานใดดอก เพราะว่าเพิ่นบ่ถืกฝน พอได้อยู่ ข้างในนี่สองดอก
ดำเลย
เลือกเอา นี่ ตัวงามเพิ่นก็มีอยู่
ดอกนี้งามคัก ได้บ่น้อดอกนี้ งามคักเลย ได้อยู่ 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 คันมามื้อวานนั่นพอดีเลย วานเฮาบ่ได้เข้ามาเด้
โอ้ ตัวนี้เป็นเสี้ย นี่บ่ได้ มื้อวานก็บ่มาเห็นเพิ่นเนาะ
วานเฮาบ่ได้มาสาย
โอ้ นี่ ตัวนี้ เสียแล้วล่ะ บ่าวเตี้ย งามอยู่จ้าดอกนี่ ขมดอกงามๆ เลยค่ะ สีม่วงๆ เลย โอ้ มีสองอัน มีอันน้อยแล้วก็มีอันใหญ่
หาอีก
อ้าว
หาพ้ออีกอันใหญ่
เอา เอา นี่
เริ่มสิได้แกงแล้ว
นั่น ไปหามาก็สิได้พอแกง โอ้ อันนี้อันใหญ่เพิ่นนี่
ใหญ่อยู่
ใหญ่ปานนี้เสี่ยงบ่ได้ดอก อ้าว ก็ได้แกงคือกันละมื้อนี้ ในช่วงที่เห็ดวายเห็ดหายากจังซี่ก็ถือว่าหมานอยู่เด้เนาะ ส่ำนี่ โอ้ ดอกสีงามๆ เลยค่ะ ดอกหนึ่งอยู่ข้างใน เห็ดตับเต่าสองดอกงามๆ เลยพี่น้อง พู้น เห็ดตับเต่าสองดอก
ดอกยังงามเลย
สวยๆ เลยจ้ะ แข็งโป๊กเลยจ้ะ ฟังเสียง โอ้ ขาแม่ ดึงขึ้นอย่างยาก โอ้ นี่ดอกที่สามเพิ่น นี่
มีดอกน้อยอีก
มีดอกน้อยอีก หมานเห็ดตับเต่าอีกแล้วจ้า สวยๆ เลยจ้า อุ้ย ขา อุ้ย หลายดอกพี่น้อง หลายดอกด้วยค่ะ นี่อยู่นำกัน สามสี่ดอก
สิแนมเห็นอยู่สองดอก อาจจะมี
เอ้า ไอ้บ่าวเตี้ยว่าเห็ดตับเต่า
พรางตัว เอา คันหาเห็น
เอาพรางตัวเดี๋ยว หาก่อนเด้อ
เอา คันเห็น
ใส่น้อบาดนี่ อ๋อ นี่
พรางตัว
โอ้ย สองดอกพุ้นตัวนี่
เออ เป็นพรางตัวอย่าง
เอา เจ้าคือแนมเห็น
เห็นตัวเนาะ
โอ้ นี่ มีดอกหนึ่งจ้ะนี่ นี่ อยู่ข้างกันนี่
มันพรางตัวอย่างดีเลย
นี่ อุ้ย ดอกแข็งโป๊กเลยบ่าวเตี้ย
สองดอก
โอ้ย อยู่ในป่านี่เจ้าก็แนมเห็นเนาะ พุ่น อุ้ย งามๆ เลยจ้ะ สิย่างออกไปหารถแล้วจ้ะบัดนี้ มาพ้อเห็ดขมนำทางพี่น้อง สิย่างออกเมือบ้านแล้วค่ะ สิไปหารถแล้วจ้า มาสรุปเห็ดเฮาจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ
เห็ดบ่ค่อยหลายดอกมื้อนี้
บ่ค่อยหลายค่ะมื้อนี้
แต่ว่าเห็ดตับเต่าดอกใหญ่คัก
แต่ว่าเห็ดตับเต่าก็ได้หลายเติบอยู่ ได้แกงอยู่จ้ะ มื้อนี้เห็ดเริ่มวายแล้วเนาะ หายากแล้ว อาจเป็นคลิปสั้นๆ เด้อจ้ามื้อนี้ เพราะว่าเห็ดบ่หลายเนาะ จ้า จ้า ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้เป็นกำลังใจสาวนางไปเรื่อยๆ เด้อจ้า รอเบิ่งว่ามื้ออื่นสาวนางสิพาพี่พาน้องไปหากินแบบใดเนาะจ้า จ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ